ประกัน
สวัสดีครับ ผมนายอาร์ต
เดี๋ยวแกได้ประกันเชื่อผมเนี่ยเพราะเงินสดผมไม่พอประกันแล้ว
กิติพงศ์
ผมมีอยู่
สิงห์ราช
ไม่กี่หมื่นแล้วต้องใช้ตำแหน่งแกประกัน
ผม
ไปโน่นคู่กับตำรวจโน่นคู่กับตำรวจเลย
รู้สึกดีมาก
อ่า
ดีบอกไม่ถูก
ตำรวจ
ผม
คุยกับเขาหน่อยดิ
ไม่รู้ ผมหล่อไหม ผมฟังเหยิงไหม
ดีไหน
ดู
เอ๊ะ
แล้วก็ผม
สดสดสด
ดีมาก
สดสดไงถ่ายทอดสด
แล้ว
เยอะมากเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
คิวทองเลยเหรอ วิวมันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
เห็นครับ
ถ่ายทอดสด
อาจารย์จะส่งมาให้ยวนเดี๋ยวยวนแย่งไปแดกหมดแล้ว
นี่ เหรอ นี่ครับ สุรอ
ไป ที่อื่นเลย
แห่งห้วยเกต
ถ่ายที่อื่น
ชุดลายแห่งไว้เกตด้วย
ไปที่อื่นเลย
ถ่ายชาติ
แล้วก็
และไม่ต้องแล้วก็เดี๋ยวกูโดนคดีอีก
คดีอะไร
บอกเลยฮะ สนใจเจอกันในวัดจุฬา
ครับไอ้เน่ง ขอตอบว่าไอ้เน่ง แหมมึงตาย
อ่า
กูยังไม่ตาย กูยังมีชีวิตอยู่ มึงอะ
เออ
รู้ถูกกูหาว่ากูตาย
เออ
บ้าไง
เออ
กูยังไม่ตาย
เดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
กูยังมีชีวิตอยู่
ถ่ายทอดสดเนี่ยนะ
ถ่ายทอดสด
แล้วก็
เดี๋ยวกู
ผม
ญาติถ้าแกแน่จริงแกถ่ายทอดสดเลย เข้ากลุ่มคอยเคเลยถ้าแกถ่ายทอดแกบอกด้วยผมเข้าไปหนึ่งในสมาชิกเนี่ย
แล้วก็เนี่ย ผมสุดหล่อครับ
แต่ถ้าไม่แน่จริงไม่ต้องบอกนะ
ไม่จะ
สุดหล่อ แห่ง
แหม
วัดเป่งครับ
อยากลองจังเลย
อาแต่เข้าหรือ
อยากลองจังเลย
จะเข้ากันตนา
แน่จริงอ่ะเป็นพระเอกเองเลย
แล้ว ผมมีหมาเป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อน
ครับ
แล้ว
ผมมีหมาเป็นเพื่อน
ไอ้คนที่ก่อหลังด้วยนะ
มี เพื่อนหมาหมา
อาจารย์ไอ้แก้วมันอาจารย์ไอ้แก้ว
แล้วครับ โอ้หมาหล่อไหม
มาโลกอ้าว
อ้าว
ใหญ่เตรียมลงไงเดี๋ยวมันช็อก
แล้วก็ผมจบแค่นี้ครับ ไม่พูดอะไรมาก ขอโทษครับ
พูดพอไปหมาเตะ
สวัสดีโซโซแคม